โอเคก็ผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT Story เช่นเคยนะผมก็อยู่ในเกม Crystal Legends นะในช่วงของการรีวิวหรือว่าแนะนำในคอนเทนต์ที่เป็น Hero Trial อันนี้นะครับผมตรงหุ่นผลลอกตอนช่วงต้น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 เกมเลยเนาะคือมันเป็นคอนเทนต์ที่เป็นแหล่งเอาไว้ฟาร์มพวกทรัพยากรในการ craft อุปกรณ์บ้าง ว่าเอาไว้ในการฟาร์มหาเงินใช่ไหมฟาร์มหาเงินแล้วก็ฟาร์มพวกขวด เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยนะเอาไว้อัพเลเวลให้กับฮีโร่ของเรา ซึ่งวันนี้จะมารีวิวที่เป็น สอง ดันควบไปเลยนะครับผมก็คือดันสไนเปอร์กับดันเมดูซ่านะ Dwarf Arsenal ใช่ไหมแล้วก็ Trides Temper นะครับผมก็คือรวบยอดเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นอ่ะผมจะแยกเป็นดันเป็นดันไปเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นดันที่ผมมองว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมคือมันใช้ตัวอะไรผ่านก็ได้แหละก็ถือว่าเป็นซะว่าการรีวิวทั่วไปแล้วกันนะทีมที่เอามาใช้ต่างๆนี่ในในระดับความยากที่ สิบสี่ นะเพราะไอเทมอ่ะส่วนใหญ่มันมันไม่ได้เป็นของค้าไงถ้าเป็นดันของสไนเปอร์มันจะเป็นไว้ฟาร์มเงินใช่ไหมสามารถเอาไปคือกดเข้าไปที่ร้านค้ามันก็ขายให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมคือใครขาดแคลนเงินก็คือดันนี้ไม่ควรพลาดเอาไว้ฟาร์มเงินโดยเฉพาะยิ่งช่วงกลางเกมเนี่ยช่วงกลางๆเกมท้ายเกมเนี่ยเราใช้เงินเยอะมากเพราะฉะนั้นดันนี้ก็มีความจำเป็นนะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะที่ชั้นหนึ่งก็จะได้ของนิดๆหน่อยๆก็จอกกระแจกนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวดันก็จะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคือขอแค่เลเวลเราถึงอ่ะเออของมีตัวละครแน่นก็สามารถผ่านกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูที่ตัวของพวกคำอธิบายแล้วก็พวก boss detail ต่างๆนะฮะว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Dwarf Arsenal นะครับเขาบอกว่าเป็นคนแคะใช่ไหมคนแคะที่เจริญรุ่งเรืองในการสร้างอุปกรณ์ทางทหาร แต่ว่า Time Vortex กำลังเปิดโอกาสให้กับนักผจญภัยแล้ว ส่วนตรงที่เป็นรายละเอียดบอสหรือว่า boss detail เขาบอกว่าช็อตที่แม่นยำทักษะเฉพาะตัวของสไนเปอร์ช่วยให้เขาสามารถเล็งเป้าหมายไปที่ศัตรูที่อ่อนแอที่สุดเพื่อสร้างเพื่อยิงได้อย่างแม่นยำแล้วก็เหมือนไอ้คำพวกเนี่ยตรง detail บอสจะเป็นเหมือนแบบ skill ของบอสของของศัตรูเนาะ skill ที่สองเหมือนจะเป็นแบบ grenade อะไรอย่างเงี้ย grenade นี่ก็จะเป็นการขว้างระเบิดมือเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูในพื้นที่แบบเป็น เอ โอ อี เนาะเป็น damage หมู่นะครับผมแล้วก็จะดันนี้จะพิเศษนิดนึงนะผมคือมันจะมีทั้งหมดสาม wave นะครับผมจำไม่ผิดใช่ไหมสาม wave ก็ในแต่ละ wave ก็จะมีพวกมอนกิกี้อยู่ก็จะเป็นพวกแบบรถถังใช่ไหมมีกอบลินมี Tinker แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์เอสอะไรอย่างเงี้ยนะรถถังมันเป็นแบบมันชื่อว่าอะไร Steam Tank ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยที่มีเกราะป้องกันกายภาพอันทรงพลังแล้วก็ต้านทานเวทมนต์สร้างความเสียหายกายภาพอย่างกว้างให้กับเป้าหมายแนวหน้าและก็แถวกลางได้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Mini Goblin ตัวนี้ก็จะเป็นทหารแถวหน้านะครับผมที่ติดตั้งโลเอ่อติดตั้งโลหะอันแข็งแกร่งแล้วก็ประแจขนาดยักษ์สร้างความเสียหายทางกายภาพได้ตัว Tinker อันนี้จะเป็นตัวเป็น mage นะผมเป็นนักเวทแถวกลางสร้างความเสียหายเป็น damage burst นะครับผม damage ที่รุนแรงนะเป็น damage เวทตัวมอนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เอสนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว damage นักสู้แถวแถวหลังนะผมอยู่แนวหลังนะสร้างความเสียหายที่รุนแรงนะครับผมให้กับศัตรูแถวหลังแล้วก็ แต่ก็ตกเป็นเป้าหมายโจมตีได้เช่นกันมันเขียนอย่างนี้นะคือแรงมากนะตัวนี้เออเพราะฉะนั้นเราควรไม่ควรเล่นเกมยื้อควร burst ให้มันตายไวๆไปซะซึ่งทีมที่ผมมาใช้ในการตีดันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้จริงๆมันเล่นได้หลายทีมแต่ผมแนะนำให้เป็นแบบพวกตัวที่มี skill เอ โอ อี แรงๆอ่ะนะจะเป็นเอ่อ Crystal Maiden อย่างนี้ก็ได้นะผมจะเล่นเอ่อมังกรสองหัวหรือจะเป็นตัวนี้ก็ดีนะครับผมดีมากด้วยนะสำหรับตัว Sorceress Dragon นะหรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไร fairy อ่ะนะแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับผมจะเป็นผีผีน้อยผีจีนนะผมเป็นผีผู้หญิงแล้วก็อันนี้ผมเล่นเป็น combo เวทไงผมก็เลยใส่ทีมเป็นแบบอ่าเป็นเป็น combo เวท pure เลยนะก็คือมี Lich ทำ damage ได้แล้วก็มีออร่าเจาะเกราะเวทใช่ไหมก็มีตัวอย่างม้าแสงเงี้ยเอาไว้ช่วยในการ burst damage เวทที่เป็น เอ โอ อี แรงๆอะไรเงี้ยหรือเพื่อนๆจะลองเล่นเป็น combo กายภาพก็ได้นะพวกทัวร์ลอดพวกตัวแบบอ่า พี เอ อะไรผมไม่แน่ใจว่ามันจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างที่ผมเชียร์ผมอยากให้เล่นเป็นตัวแบบเวทที่มันเป็น damage ระยะแบบทั้งจอ damage กว้างๆอะไรเงี้ยดีกว่าคือถ้าเกิดว่าไปเล่นยื้อไอ้พวก sniper มันยิงแรงมากแล้วเราจะเก็บสามดาวไม่ได้นึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บสามดาวคือมันห้ามมีใครตายเลยไงห้ามไม่ใครตายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเก็บสามดาวมันไม่ได้ยากนะครับผมอาจจะใส่เป็น Witch Doctor อะไรเงี้ยก็ได้แต่ของผมไม่ได้ไม่ได้เน้นยื้อดิอย่างที่ผมบอกอะผมเน้นแบบไม่ต้องมี heal เลยไม่ต้องมีใคร heal ทางนั้นก็คือรีบรีบเคลียร์รีบจบอืมรีบเคลียร์รีบจบไปเลยไปทีนี้เราไปลุยเลยแล้วกันนะผมหน้าตาทีมก็อาจจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะอันนี้ผมอาจจะต้องกดมือนิดนึงนะครับผม ต้องกดมือนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่ากดมั่วบางทีเราอาจจะไม่ได้ดอง ultimate ไปใช้ในช่วงท้ายเกมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะหรือว่าจะลองกด auto ไปดูก็ได้ นะผมอันนี้ผมก็พยายามดองไว้เอาไว้เก็บใช้ตอน wave สุดท้ายนั่นเอง เนี่ยถ้ามีตัวอย่างตัว Fairy หรือไอ้ Sorceress Dragon อะไรเนี่ยนะคือแม่งโคตรดีดู damage มันดิเวอร์มาก คือดันดันมันไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะมันก็เลยแบบ อืมนั่นแหละ เนี่ย เผลอๆปล่อย auto ก็ผ่านนะเอาจริงแต่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ที่เพิ่งมาไงมันอาจจะยากใช่ปะล่ะตัวละครเราอาจจะเลเวลน้อยของไม่พออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะว่าจะมาในระดับที่สิบสี่ส่วนใหญ่มันต้องเลเวลแปดสิบอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแบบหมายถึงว่าเลเวล ไอ ดี อ่ะต้องแปดสิบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วของมันก็น่าจะแน่นพอสมควรเนาะมันก็เลยแบบไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมก็เลยใช้ทีมหน้าตาอย่างเงี้ยในการผ่านเพราะว่าของมันแบบมันล้นแล้วอะเราแทบจะปล่อย auto ได้อยู่แล้วคือคือถือว่ามันเป็นการรีวิวเฉยๆเพราะฉะนั้นผมก็คลิปนี้ก็เลยอาจจะควบสอง สองดันไปเลยนะผมก็คือดันดัน sniper หรือว่าดันฟาร์มเงินอันนี้แล้วก็อีกอันก็จะเป็นดันอ่า Hades Temple ก็คือไอตัวเมดูซ่านี่นะครับผมอันนี้จะเป็นอ่าดันที่เอาไว้ฟาร์มพวก เอ็กซ์ พี เนาะผมก็ตีมาจนถึงระดับความยากที่สิบสี่นะผมก็คือขั้นสุดท้ายแล้วทีนี้เรามาดูที่ตัว detail บอลนะว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าไงเอ่ยเขาบอกว่า นักเดินทางข้ามเวลาได้ค้นพบวิหารแห่งกระแสน้ำซึ่งได้รับการปกป้องโดย นากาพร้อมด้วยขวดยา อี เอ็กซ์ พี มากมายประมาณนั้น ตรง Boss Detail นะครับผมก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเสกหินใช่ไหมเมดูซ่ามีชื่อเสียงในเรื่องของความสามารถในการทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นหินนะครับผม skill แรกก็คือ Petrification Ray ใช่ไหม skill ที่ สอง ก็คือ Evil's Next นะครับผม skill นี้ก็จะปล่อยงูร้ายออกมาเพื่อดูดพลังงานจากศัตรูได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีคล้ายๆดันของสไนเปอร์เลยก็คือจะมีทั้งหมดสาม wave นะก็จะมีพวกมอนมอนระหว่างทางนะ wave หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยตัวแรกก็คือ wave Hunter นะผมเป็นรถถังแถวหน้า แล้วก็มีความแข็งแกร่ง พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพที่สูง แล้วก็มีทักษะในการควบคุมก็คือทำ stun ได้ด้วยใช่ไหมตรงนี้ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นนากานะผม ตัวนี้ก็จะเป็นนักรบแถวหน้านะผมสร้างความเสียหายเป็น damage กายภาพนะแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น damage แบบเป็น เอ โอ อี เนาะเป็น เอ โอ อี วงกว้างได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นพวกมอนธรรมดานะผมเป็นหน่วยรักษาแถวกลางที่เปราะบาง มีความสามารถในการ heal ให้กับพันธมิตรเนาะตัวก็จะเป็นนากา Archer ตัวนี้ก็จะเป็นนักธนูแถวหลังที่เปราะบาง สร้างความเสียหายทางกายภาพได้อย่างรุนแรงเหมือนกัน ส่วนทีมที่เลือกใช้ก็อะไรก็ได้เหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆนะจะเป็น burst เวทจะเป็นแบบเล่นทีมกายภาพ pure นี่คือไม่ไม่มีตายตัวเลยนะผมอยากจะอยากจะเล่นอะไรก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าดันนี้น่าจะง่ายกว่าดันดันเงินด้วยซ้ำเออดัน เอ็กซ์ พี นี้น่าจะง่ายกว่าดันเงินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมอาจจะเปิดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิด auto เปิด auto แต่ว่าไม่ตีจบเพราะว่าผมเปลืองโควต้านะโควต้าผมเหลือแค่ สอง เห็นปะผมจะเก็บโควต้าเนี่ยเอาไว้ไปเล่น dungeon อื่นเพราะว่าดันเนี่ยเป็นดันที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มที่จะฟาร์ม คือที่เราเราดันมาจนถึงชั้นเอ่อที่อันดับที่ สิบสี่ เนี่ยเพราะว่าแค่ปลดล็อก achievement เลย แต่ส่วนตัวผมไม่ฟาร์มนะ ผมไม่ยอมจ่ายโควต้าในการฟาร์มเพราะรู้สึกว่ามันเปลืองมัน เพราะว่าทุกวันละเราเราเอาอ่า energy น่องไก่เราไปฟาร์มขวด เอ็กซ์ พี ตามดันตามด่านต่างๆ ในคอนเทนต์ที่เป็นแบบแคมเปญอะคอนเทนต์เนื้อเรื่องอยู่แล้วในการฟาร์มหินเศษหินฮีโร่หรือว่าฟาร์มหาอุปกรณ์อยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วขวด เอ็กซ์ พี มันได้จากตรงนั้นอยู่แล้วไงพอมันได้จากตรงนั้นอยู่แล้วอะทุกวันอะไอ้พวกนี้คือแบบมันเปลืองแล้วก็กิจกรรมในเกมนี้ค่อนข้างเยอะและกิจกรรมต่างๆ ค่อนข้างจะแจกพวกไอ้เนี่ยพวก เอ็กซ์ พี อ่ะมาตลอดอยู่แล้วที่เวลาที่เราเล่นอะนะเพราะฉะนั้นแล้วคือยังไงมันก็เหลือถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ใช้เปลืองขนาดนั้นอะเรามี เอ็กซ์ พี เหลือพอมากที่จะปั้นตัวละครอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ค่อยเชียร์ให้มาฟาร์มดันนี้แบบใช้โควต้ามาเชียร์เอ้ยมามาฟาร์มดันนี้เท่าไหร่ก็ผมขออนุญาตเล่นทีมแบบเดิมๆหน้าตาเดิมๆแล้วกันนะอาจจะเป็นผีอย่างนี้ไหมอืมประมาณนี้ก็ได้นะคือมันใช้ทีมอะไรก็ได้อะไม่ไม่ไม่ตายตัวนะครับผม ก็เปิด auto ไปเลย ซึ่งผมอาจจะกดออกก่อนนะเอาจริง คือตีให้ดูไปจนถึง wave สุดท้ายอะ แล้วก็จะกดออกก่อน ไม่รู้จะกดทันหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมันชิลมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันมันผ่านแน่ๆนะผมผมขออนุญาตออกเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครมีทีมอยากจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถแนะนำได้เหมือนกันนะก็คือบางคนเขาอาจจะยากไงส่วนตัวอาจจะแบบติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยสามารถแนะนำทีมที่แบบที่เลือกคิดว่าใช้แล้วแบบง่ายหรือว่าโอเคก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะผมจะได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาอ่านเนาะว่าผมใช้ทีมแบบเป็น combo กายภาพครับผมใช้ทีมผสมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพิมพ์มาความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมในการแชร์ประสบการณ์การเล่นโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจช่อง THE KRIT Story ด้วยไว้เจอกันใหม่ในอ่าบอสตัวถัดไปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT Story ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย